ม็อบรีดน้ำสแตนเลสค่ะ รุ่นนี้นะคะทำจากสแตนเลสแท้นะคะ นี่ค่ะ ตัวถังนะคะ มีอยู่2ช่องนะคะ แยกกันเพื่อไม่ให้ตัว ผ้าค่ะเลอะนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นช่องเปียกนะคะ ใส่น้ำนะ ลงไปในนี้นะคะ ช่องนี้นะ ต่ำกว่าตัวแปรงนิดนึงนะคะ ตรงนี้ คุณสมบัติตัวนี้นะคะ ฝั่งตรงนี้เนี่ย เวลาเราถูทำความสะอาดนะคะ เราจะมีตัวครูดนะคะ ดึงเศษผมเศษฝุ่นลงไปข้างล่างนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนนี้ของที่เป็นของช่องนะคะ จะเป็นช่องรีดนะคะ เวลาจุ่มตรงนี้เสร็จ ตรงนี้ก็จะเป็นรีดนะคะ รีดน้ำเพื่อให้ผ้ามันแห้งหมาดนะคะ สามารถถูได้นะคะ ดูนะคะ ตัวนี้ ตัวช่อง แยกกันนะคะ ชัดเจนนะคะ เวลาใส่ประกอบ นี่ค่ะ ตามช่องนะคะ หันไปฝั่งเดียว ตัวหัวตรงนี้กับ ตรงนี้นะคะ ดูง่ายๆฝั่งเดียวกันนะคะ ใส่ให้ตรงร่อง นี่ค่ะ ความแข็งแรงความทนทานนะคะ แข็งแรงทนทานกว่าตัวพลาสติกแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวถังเนี่ยทำมาจากสแตนเลสดูนะคะ ความเงาของเขานะ นี่ค่ะ ด้านหลัง ดูก้นนะคะ นะคะ เซตนี้นะคะ ชุดนี้นะ ความจุของตัวน้ำนะคะ สามารถใส่น้ำได้สูงสุดนะคะ 12 ลิตรนะคะกำลังเหมาะมือเลยค่ะ เวลาเราใส่น้ำเสร็จใช้งานเสร็จนะคะ เราก็จะมีช่องปล่อยน้ำทิ้งตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ ตัวถัง รุ่นม็อบสแตนเลส